มีออเดอร์เข้ามาแบบว่าขอ ด้านบนเนี่ยหนาๆนุ่มๆได้ไหมคะป้า แล้วตรงปลายเนี่ยขอเป็นปีกแข็งๆบางๆได้ไหมคะป้าก็ได้ค่ะ <laughs> สั่งเหมือนพิซซ่าเลยทุกคนหนานุ่ม <laughs> บางกรอบ <laughs> ป้าก็จัดมาให้นะคะ ก็จะเป็นด้านบนเป็นลายหนานุ่มนะคะ ด้านล่างเราก็เพิ่มไหมเข้าไปให้เขาแข็งขึ้นนะคะ เป็นปีกนะ ป้าก็จะใช้ไหมสามพายสองเส้น เทียบเท่าไหมสี่พายเส้นหนึ่งนะคะ เนี่ย ไหมป้าจะเป็นไหมเส้นเล็กๆนะ แต่มีอยู่แล้วไงก็เลยใช้ของที่มีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็วิธีขึ้นต้นนะ ปกติป้าจะชินกับการขึ้นเป็นโซ่นะคะ แล้วก็มีคนมาถามว่าทำไมป้าไม่ขึ้นแบบ magic ring เป็นโครเชต์แบบโบราณนะจะชินกับการขึ้นต้นโซ่ อันนี้จะขึ้นเป็น magic ring ก็ได้นะคะนี่ ก็เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ทำ X ลงไปในวง ตรงนี้ยังไม่นับเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ ลงไปในวง แบบนี้นับเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ ลงไปในวงทั้งหมด แปด เอ็กซ์ ค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ถ้าถักเป็นโซ่ป้าจะจับถนัดกว่าไง ก็เลยไม่ค่อยใช้ magic ring แค่นั้นแหละ แต่ถ้าถักพวกงานเล็กๆ งานตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย มันต้องใช้นะคะ มันจะได้ไม่มีรู แต่พอเป็นหมวกมีรูด้านบนนิดนึง เราไม่ซีเรียสไง เราก็รู้สึกเฉยๆ หก เจ็ด แล้ว แปด ครบ แปด เอ็กซ์ แล้วนะคะ ก็จะแทงที่ X แรก ป้าบอกหรือยัง ป้าใช้เข็มโครเชต์เบอร์ หกทับศูนย์นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาดึงผ่านเลยค่ะ ตรงด้านบนของหมวกป้าจะใช้ลายพอสองคอนะคะ หลักแรกเราจะขึ้นต้นแทนโซ่สี่นะคะ ตรงนี้ตามจริงต้องขึ้นต้นเป็นโซ่สี่ใช่ไหม เขาใช้วิธีม้วนแบบนี้ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็โซ่อีกหนึ่ง ห่างๆให้มีความสูงนะคะ เสร็จแล้วก็เริ่มต้นพอสองคอ อันนี้จะเหมือนกับแทนโซ่สี่นั่นแหละ พันสองครั้งนะคะ แล้วก็ลงที่หลักแรกเลยนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วถอดทีละสองห่วง แบบนี้นะคะ ถอดสามครั้ง พันสองครั้ง ลงที่เดิมนะคะ ถอดออกทีละสองห่วง สามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม เอามาไว้ด้านบนของหมวกเพื่อที่ว่ามันจะได้แถวตัวตัวแถวเนี่ยมันจะได้มีความยาวขึ้น แล้วมันจะได้ ขยายออกมาเร็วๆนะคะ ป้าก็จะใช้แค่แถวเดียวนี้แหละ ถอดออกทีละสองห่วงแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือหลักหนึ่งลงไปสามครั้งนะคะ เรามีอยู่ทั้งหมด แปด เอ็กซ์ นะคะ ลงแต่ละหลักเนี่ยลงเป็นพอสองคอสามครั้งนะคะ ลงไปจนรอบเลยค่ะ ป้าก็ถักมาจนครบรอบแล้วนะคะ เหลือหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ ป้าลงไปแล้วสองหลักนะคะ ลงไปแล้วสองหลัก อีกหลักนึงป้าจะมาลงตรงห่วงที่ดึงรอหอนะคะ ปิดรอยดึงรอหอไว้ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ครบทั้งหมด ยี่สิบห้า หลักนะคะ ลองนับดูนะ ยี่สิบห้า หลัก แปด สาม ยี่สิบสี่ แล้วก็รวมกับตรงหลักที่เราขึ้นแทนโซ่สี่ไปอีกหนึ่งหลักนะคะ เป็น ยี่สิบห้า พอเวลาจะจบนะคะ ก็จบตรงนี้หัวของหลักที่สองนะคะ หัวของหลักที่สอง อันนี้หลักที่ขึ้นต้นเนี่ย แทงบนหัวของหลักที่สองเนี่ย มีคนบอกว่าป้าทำให้ดูชัดๆหน่อยอย่าเร็ว ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มือใหม่ก็จะ มองไม่ทันเนาะ ก็แค่ดึงรอหอละค่ะ ดึงรอหอแล้วก็ขึ้นหลักใหม่นะคะ ขึ้นหลักใหม่ดึงไหมขึ้นมานิดนึง แล้วก็เนี่ยแค่เปลี่ยนหัวเข็มม้วนกลับมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งนี่นะคะ ดึงลอดแล้วก็โซ่หนึ่ง ก็จะได้หลักใหม่ขึ้นมานะคะ พันหัวเข็มเสร็จ เราจะเพิ่มหลักนะคะ เกี่ยวที่หลักแทนโซ่สี่นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา คราวนี้จะเป็น F ธรรมดานะคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ลงเป็น F ลงบนหลักหนึ่งหลัก แล้วก็ลงเกี่ยว เกี่ยวหน้า เกี่ยวด้านข้างแบบนี้นะคะ เกี่ยวข้างหนึ่งแล้วให้มันทะลุอีกข้างหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา ถอดห่วงออกทีละสองห่วงแบบนี้นะคะ ก็คือเป็น F เกี่ยวหน้า อันนี้คือการขยายแล้วนะคะหนึ่งหลักเนี่ย หนึ่งหลักเนี่ยนะคะ มันจะขยายเป็นสองหลักนะคะ เป็น F ที่ลงบนหลักหนึ่งหลัก แล้วก็เป็น F ที่เกี่ยวหน้าอีกหนึ่งหลักนะคะ หนึ่งหลักก็จะขยายเป็นสองหลัก ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ เรามีอยู่ ยี่สิบห้า หลัก ครบรอบนี้เราจะได้ ห้าสิบ หลักนะคะ ลงบนหลักก่อนหนึ่งหลักแบบนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มเสร็จเกี่ยวด้านข้างหลักเดียวกันนะคะ ลงบนหลักไปแล้วหนึ่งครั้ง เกี่ยวด้านข้างแบบนี้หรือเกี่ยวหน้าเนี่ยนะคะ อีกหนึ่งครั้ง แบบนี้นะคะ ก็จะได้ขยายออกมาหลักหนึ่งขยายเป็นสองหลัก ลงบนหลักหนึ่งครั้งแล้วเกี่ยวหน้าหนึ่งครั้ง ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ป้าก็ถักมาครบรอบแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หมวกก็จะขยายขึ้นอีกนะคะ ป้าต้องการให้ขยายออกเร็วๆ เพราะว่าถ้าเราถักแถวสั้นๆ ซ้ำๆอยู่ด้านบนของหมวก ไหมพรมมันจะไปกองอยู่ด้านบนของหมวกนะคะ ไม่ออกมาสักที เสร็จแล้วนะคะ พอจบแถวที่สองเราก็แทงตรงนี้นะคะ หลักที่สองเนี่ย แทงลงไป อันนี้จะเป็นหลักแรกเนี่ย อันนี้หลักที่สองนะคะ ดึงรอหอขึ้นมาห่วงที่ดึงรอหอมันก็จะมาอยู่ตรงกับหลักแรกพอดีแบบนี้นะคะ นี่ห่วงดึงรอหออยู่ตรงนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ขึ้นแถวที่สามนะคะ แถวที่สามดึงไหมขึ้นมานิดนึง แล้วก็พันไหมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงลอดแล้วก็โซ่หนึ่งก็จะได้หลักที่หนึ่งนะคะ หลักที่สองเกี่ยวที่หลักเกี่ยวหน้าแบบนี้นะคะ ไม่ได้เกี่ยวหลักแรกนะ เกี่ยวหลักที่สองนะคะ แล้วก็ดึงไหมขึ้นมาถอดออกทีละสองห่วงแบบนี้ก็คือ F เกี่ยวหน้า เสร็จแล้วก็ F ลงบนหลัก แล้วก็ F เกี่ยวหน้าแยกหลักแล้วนะคะ แยกเป็นหลักใครหลักมันนะ แถวที่หนึ่งเราเกี่ยวที่หลักเดียวกันใช่ไหมคะ นี่แถวที่หนึ่งเราเกี่ยวที่หลักเดียวกันแยกออกเป็นสองหลัก แต่แถวนี้เราจะเกี่ยวแยกออกเป็นหลักใครหลักมันนะคะ เริ่มจากลงบนหลักแบบนี้นะคะ ลงบนหลักก็จะเป็นของหลักนี้ แล้วก็หลักเกี่ยวหน้าตรงนี้นะคะ เราก็จะเกี่ยวแค่หลักเดียวนะคะ นี่ เกี่ยวแยกออกเป็นหลักใครหลักมัน ทำแบบนี้ไปจนครบทำสองรอบเลยนะคะ ครบรอบแล้วนะคะ ก็จะจบที่หลักที่สองเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ แทงลงไปแล้วก็ดึงรอหอขึ้นมา นี่ แล้วป้าก็จะเคยชินกับการขึ้นโซ่สามทุกทีนะคะ ดึงขึ้นมาแล้วก็ม้วน ม้วนหัวเข็มไปแล้วก็ดึงลอดแล้วก็ดึงอีกทีหนึ่งแบบนี้แทน F มันก็หลักมันก็จะคล้าย F มากกว่าขึ้นโซ่สามนะคะ ใช้แทนกันได้ เสร็จแล้วก็เกี่ยวหน้าแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทำไปอีกรอบหนึ่งค่ะ ถักเหมือนเดิมไปอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เราไม่ได้ขยายนะคะ เราแค่แยกหลักออกเป็นหลักใครหลักมันซะก่อน เพราะว่าถ้ารีบขยายเร็วเกินไปเดี๋ยวมันจะย่นแล้วก็มันจะหนาๆอยู่ด้านบนนะคะ นี่ก็ถักแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ครบสองรอบก็จะได้งานแบบหุบๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะ ค่อยๆจับขยายขยายดึงๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวเราจะขยายรอบนี้แหละ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแทงที่หลักที่สองเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เหมือนเดิมเลย แล้วก็ดึงรอหอขึ้นมา เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ดึงขึ้นไป ม้วนหัวเข็ม แล้วก็ดึงลอด แล้วก็โซ่หนึ่ง เรามีอยู่ห้าสิบหลักนะคะ พอถักแถวนี้เสร็จจะได้หนึ่งร้อยหลักนะคะ ทำเหมือนแถวที่ ทำเหมือนแถวที่สามค่ะ ขยายเหมือนแถวที่สาม เกี่ยวที่หลักแรกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่านสองครั้ง แล้วก็ลงบนหลักทุกหลักเลยนะคะ ทุกหลัก ลงบนหลัก เสร็จแล้วก็เกี่ยว เกี่ยวหน้า ลงบนหลักหนึ่งหลัก แล้วก็เกี่ยวหน้าหนึ่งหลักนะคะ ทุกหลักเลย ลงบนหลักก่อน ทำเป็น F นะคะ ถอดออกทีละสองห่วงแบบนี้ แล้วก็เกี่ยวหน้าด้วยอีกหนึ่งหลักนะคะ ลงบนหลักด้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวหน้าด้วย เกี่ยวที่หลักเดิมนะคะ เนี่ยเมื่อกี้ลงบนหลักไปตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เกี่ยวหน้าลงด้านข้างแบบนี้นะคะ ลงบนหลักตรงนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวด้านข้างตรงนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ปักไปสักพักหนึ่งนะคะ จากที่หุบๆเข้าเนี่ย เดี๋ยวมันจะบานออกเองนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ถักไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ป้าเอาอันที่เตรียมมาจะได้ถ่ายเร็วๆ เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้แถวต่อไปนะคะ เราจะใช้วิธีเปลี่ยนวิธีใหม่นะคะ จาก F ที่ลงบนหลักเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นเกี่ยวหลังนะคะ เพื่อเพิ่มให้ ตัวตรงเนี้ยตัวลายเนี่ยมันมีความหนานะคะ เพราะว่าเขาสั่งแบบหนานุ่มเนาะ เกี่ยวหลังเนี่ยมันจะไปเพิ่มความหนาด้านใน ส่วนเกี่ยวหน้ามันก็จะมาขึ้นลายด้านหน้า เพิ่มความหนาด้านหน้านะคะ เราก็จะดึงไหมขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็อ้อมเอาหัวเข็มเนี่ยไปด้านหลังนะคะ ไปด้านหลังแล้วก็เกี่ยวที่หลักนี้เป็นหลักแรกนี่นะคะ เกี่ยวด้านหลัง เราเอาหัวเข็มไปด้านหลังเรียกว่าเกี่ยวหลังนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ดึงไหมผ่านทั้งสองอันเลย ต่อด้วยโซ่หนึ่งให้ให้ตัวหลักมีความสูงนะคะ ส่วนตัวเกี่ยวหน้าเนี่ยมันจะง่ายนะ เพราะว่าเรามองเห็นนะคะ ก็คือเกี่ยวหน้าหลักถัดไป ถอดออกทีละสองห่วง แล้วก็เกี่ยวหลังนะคะ เกี่ยวหลังก็จะเป็นหลักเนี้ย หลักที่อยู่บนหลัก ที่อยู่บนหลักหลักหลังๆนั่นแหละ เกี่ยวขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถอดออกสองห่วง แล้วก็ถอดออกอีกสองห่วง พันหัวเข็มเกี่ยวด้านหน้านี่นะคะ เกี่ยวเสร็จดึงขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้พ้นจากแถวขึ้นมา ให้หลักมันมีความสูง สูงพอที่เราจะสามารถแถวต่อไปเราจะสามารถมาสอดเข็มเข้าด้านข้าง เพราะว่าเราจะไม่ถักด้านบนของหลักแล้วนะคะ คราวนี้จะถักเป็นด้านข้างหมดเลย ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง เนี่ยนะคะ จะถักด้านข้างหมดเลย ต้องดึงแถวขึ้นมานิดนึงให้มันมี มีช่องว่างให้เราสามารถแทงเข็มเข้าไปได้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวหน้าแล้วก็เกี่ยวหลังแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบเลยนะคะ ป้าก็ถักมาจนครบรอบแล้วค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนด้านบนของหมวกเนี่ยก็จะเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเหลือแค่ความยาวของตัวหมวกนะคะ นี่แหละพอเริ่มถักเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง ตรงนี้ก็จะเริ่มหนาขึ้นเลยนะคะ หนาขึ้นเป็นแถวแรก ที่ให้เริ่มเกี่ยวเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง ตรงนี้เป็นแถวแรกเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เป็นหนากองกองอยู่ด้านบนของหมวกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จบเหมือนเดิมค่ะ ก็จบที่หลักด้านบน หลักเกี่ยวหน้าหลักที่สองเนี่ยนะคะ แทงลงไปแล้วก็ดึงรอหอขึ้นมา แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงไหมขึ้นมาแล้วก็ขึ้นหลักต่อไปค่ะ ก็เกี่ยวหลัง ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะคะ เกี่ยวหลังเสร็จดึงลอดแล้วก็ตามด้วยโซ่หนึ่ง ก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ เกี่ยวหน้าแล้วก็เกี่ยวหลังเนี่ยนะคะ เกี่ยวหน้าเสร็จแล้วก็ไปเกี่ยวหลัง ดึงขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้หลักมีความสูงเท่าๆกัน แล้วก็เกี่ยวหน้า ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ความยาวของตัวหมวกค่ะ ป้าก็ถักไปทั้งหมด สิบเก้าแถวนะคะ สิบเก้าแถวเนี่ยได้ความยาวของตัวหมวกแล้วนะคะ อันนี้คือลายหนานุ่มจบแล้วนะ จบลายหนานุ่มแล้วต่อไปบางกรอบ <laughs> <laughs> สั่งหมวกเหมือนสั่งพิซซ่า ต่อไปเป็นส่วนปีกนะคะ ส่วนปีกเราต้องการให้มีความแข็งด้วยเนี่ยนะคะ ให้มีความแข็งแบนๆแบบนี้นะคะ ถ้าใช้ไหมแค่สองเส้นถักเนี่ย ก็จะได้ปีกที่บางๆ แล้วมันก็จะอ่อนนะคะ มันจะไม่อยู่ทรง ป้าก็จะเพิ่มไหมเข้าไปนะคะ ถ้าใครที่ใช้ไหมนมสีพายเนี่ย ถักลงมาเป็นตัวส่วนตัวนี้แล้วนะคะ ส่วนปีกหมวกเนี่ยก็เพิ่มเข้าไปอีกเส้นหนึ่งนะคะ ป้าก็จะเพิ่มไหมสามพายเข้าไปอีกสองเส้นนะคะ ป้าจะดึงยืดไหมนิดนึง นี่นะคะ เพิ่มเข้าไปอีกสองเส้น เทียบเท่าไหมสี่พายสองเส้นนะ แล้วก็โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วก็ลงเป็น X เห็นไหม เทคนิคเยอะ <laughs> ป้าก็จะดึงไหมให้ให้ยืดออกนิดนึงนะคะ ให้ไหมเส้นเล็กลง แล้วก็ถัก X ไปค่ะ ป้าก็จะถัก X ไปหนึ่งรอบก่อนนะคะ ลายขอบก็จะเป็น X ก่อนหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวเราค่อยขยายกันนะคะ ลายขอบเนี่ยต้องการความแน่นนะคะ ป้าก็จะดึงยืดไหมให้ให้ไหมคลายตัวออกเลย พอใช้ไปมันจะได้ไม่คลายตัวออกอีกนะคะ แล้วไหมก็จะเส้นเล็กลงด้วย แปลกไหมตอนใช้ลายลายหนาเนี่ย ถักแค่ใช้ไหมแค่สองเส้นถัก หรือว่าใช้ไหมสี่พายหนาจากลักษณะของการถักนะคะ หนาจากลาย แต่ตรงเนี้ย ตรงขอบเนี้ยจะเป็นลายบางแล้วไง จะเป็นลายบางแล้ว แต่เราต้องการความแข็งแรง ต้องการให้อยู่ทรงแบบเนี้ย ก็จะเพิ่มไหมเข้าไปนะคะ ป้าก็ถักปีกมาครบรอบหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปจะเริ่มขยายตรงส่วนปีกหมวกนะคะ ก็จะจบตรง X ที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้คือโซ่ ตรงนี้คือ X ดึงลอหอขึ้นมานะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วก็ลงไปที่ X ที่หนึ่งนะคะ ถัก X ไป ห้า เอ็กซ์ ค่ะ เราจะทำ ห้า เอ็กซ์ หนึ่ง วี นะคะ วิธีขยายนะคะ ห้า เอ็กซ์ หนึ่ง วี สี่ ห้า ห้า เอ็กซ์ แล้วนะคะ ก็จะทำ V ไว้ตรงนี้ V คือลง X สองครั้งบนหลักเดียวกันนะคะ ถ้าใครที่ดูป้ามาตลอดก็จะ ก็จะชินกับการ การพูด V แล้ว V V คือการลง X สองครั้ง แต่มันจะมีมือใหม่ที่เข้ามาดูคลิปละคนสองคนนะคะ เขาก็จะไม่เข้าใจป้าก็จะได้อธิบายตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะลง X ไป ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง V ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง V แบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ พอครบ ห้า เอ็กซ์ หนึ่ง วี รอบหนึ่งแล้วนะคะ รอบต่อไปจะเป็น X อย่างเดียวนะคะ ลง X ไปสองแถว แล้วก็ลง ห้า เอ็กซ์ หนึ่ง วี เนี่ย อีกแถวหนึ่ง สลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ห้า เอ็กซ์ หนึ่ง วี เนี่ย ลง ห้า เอ็กซ์ หนึ่ง วี ไปจนครบหนึ่ง หนึ่งรอบ จบตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ จบตรงนี้ดึงรอหอเสร็จก็ขึ้นโซ่หนึ่งเหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วแถวต่อไปเป็น X แล้วก็แถวต่อไปก็เป็น X อีก X สองแถวนะคะ หรือว่าใครจะเอา X แค่แถวเดียวก็ได้นะคะ ถ้าต้องการบานเยอะๆหน่อยนะคะ ถ้าบานน้อยๆก็ X ขั้นสองแถว แล้วก็แถวที่สี่ใช่ไหม อันนี้หนึ่ง นับ นับตรงนี้เป็นแถวที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง หนึ่ง ลง ห้า เอ็กซ์ หนึ่ง วี สอง กับสาม ลงเป็น X แล้วแถวที่สี่ก็ทำเหมือนแถวที่หนึ่งค่ะ ทำแบบนี้ขั้นสลับกันไปเรื่อยๆจนได้ความกว้างของปีกหมวกนะคะ ป้าทำไปทั้งหมด สิบ แถวนะคะ พอถักมาครบ สิบ แถวก็จะได้ปีกหมวกแบบนี้นะคะ ตัวหมวกเนี่ยมันมีความยืดนะคะ ทุกคนลายนี้มันสามารถจะยืดออกได้นะ ความกว้างมันก็จะเท่ากับที่เราเพิ่มที่เราทำขนาดไว้ตอนแรก อันนี้จะเป็นหัวผู้ใหญ่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็จะมาเก็บ เก็บริมใส่ลูกไม้ตรงริมแบบนี้นะคะ นี่ลูกไม้ลายริมแบบนี้นะ ป้าก็จะเปลี่ยนไปใช้ไหมสามพายสองเส้นเหมือนเดิมนะคะ เทียบเท่าไหมสี่พายเส้นหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเข็มเป็นหัวเบอร์สี่ทับศูนย์ค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ แล้วก็ล็อกไว้ทีหนึ่ง แล้วก็ขึ้นโซ่ไปสองค่ะ ลง F สอง F ค่ะ ลง F ที่หลักเดิม สอง F แล้วก็ข้ามหลักหนึ่งนะคะ ลงหลักที่สอง ลงเป็น X แล้วก็โซ่สอง ลงเป็น สอง F ข้ามหลักหนึ่งลงหลักที่สอง ดึงขึ้นมา ลงเป็น X แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ขึ้นโซ่สอง ก็ทำแบบนี้ไปจนรอบนะคะ ลายริม ส่วนดอกทานตะวันป้าทำคลิปลงให้ไว้ในทั้งทั้งเฟซ ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok นะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ดอกทานตะวันก็ถักตั้งแต่ด้านใน แล้วก็กลีบ แล้วก็ใบ แล้วก็ก้านวิธีใส่เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่ ก็ไม่ยากเกินไปนะ ก็จะมีเทคนิคนิดหน่อย คือด้านบนเราใช้ไหมบาง แต่ถักลายหนา ส่วนด้านล่างเนี่ย เราต้องการความแข็งไง ก็เลยใช้ไหมหนา แต่ว่าถักลายบางนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ